ผู้ประกาศข่าวสาวถูกเลิกจ้างปุ๊บมีบริษัทใหญ่ทาบทามแล้ว เรียกว่าเป็นผู้ประกาศข่าวคนดังที่โลดแล่นอยู่ในวงการมานาน 19 ปีสำหรับดาวอภิสราที่เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกเลิกจ้าง กระทั่งล่าสุด เธอได้ออกมาเปิดใจกับรายการคุยแซบโชว์ว่าตอนนี้มีคนติดต่อให้เธอไปทำงานด้วยแล้วค่ะ เห็นว่าตอนนี้เนื้อหอมมาก มีคนติดต่ออยากให้ไปทำงานด้วยเยอะมาก ดาว ต้องบอกว่าขอบคุณนะครับ ไม่รู้จะยกมือไหว้กี่ครั้งแล้ว เพราะว่านอกเหนือจากคนให้กำลังใจ วันแรกที่คิดนั้นเป็นไวรัลออกไป มีพี่ๆเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักหรือคนเคยทำงานด้วยกัน ก็ดีหรือไม่เคยทำงานด้วยกัน เลยก็ติดต่อเข้ามาว่ามาอยู่กับพี่ไหมทำอันนี้ซีลองทำอันนี้ไหมทำอันนี้ได้ไหมมีจริง ๆ แต่ว่าในหลายท่านยังไม่ได้คุยรายละเอียด แต่ต้องขอบคุณที่เห็นความสามารถ แล้วก็อยากชวนเราไปร่วมงาน แล้วพี่จะไปคุยรายละเอียดเมื่อไหร่ ดาว คงต้องรอ เพราะช่วงนี้ติดคริสต์มาสปีใหม่ แต่ต้องขอบคุณทุกท่านที่ชวนกันเข้ามา เห็นว่ามีช่องดังติดต่อให้เป็นผู้ประกาศด้วย ดาว จะบอกว่าเป็นข่าวลือเฉยๆ ยังไม่ได้ตกลงยังไม่ได้อะไรคือคนอื่นนะรู้ว่าไปช่องนี้ มีแต่ดาวกับช่องนั้นที่ยังไม่รู้ แต่คนอื่นรู้ไปได้ยังไง คือยังไม่ได้ไปไหนเลย ตอนนี้ยังเป็นวิญญาณล่องลอยอยู่ ใครอยากติดต่อได้เลยมาตอนนี้เลย และตอนนี้อยู่ในช่วงที่ดาวกำลังทดลองว่าเราชอบอะไร และคุณผู้ชมอยากเห็นเราทำอะไรมันเป็นการค้นหาอยู่ เพราะเพิ่งเริ่มใช้ TikTok มาได้ไม่นาน นอกจากอาชีพหลัก เป็นผู้ประกาศข่าว พี่มีอาชีพในฝันไหม ดาว 1. เป็นพิธีกรอีเวนต์ก็เป็นหลักด้วย แต่อย่างหนึ่งที่เป็น skill ที่พี่แอบไปโรงเรียนมา แล้วได้รางวัลมาด้วย ก็คือการเป็นคนเขียนบท เป็นแนวไหนละครซีรีส์หรือเขียนบทรายการ ดาว ละครซีรีส์ไปโรงเรียน คอร์สดีพร้อมของกระทรวงอุตสาหกรรม ตอนนั้นเขาเปิดเป็นรุ่นแรกจากทั่วประเทศ เขาจะคัดเหลือ 25 คน แล้วจะต้องมาอบรมประมาณ 4 เดือนแบบจริงจังเลย พี่ดาวก็ไปในนามแบบประชาชนทั่วไปเลย สมัครไปตามขั้นตอนแล้วเขาก็จะคัดเลือก 3 คน